สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ไป Kandersteg. Kandersteg is a small ski country in the Berner Oberland.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ Kandersteg นะคะ
Kandersteg is in the Canton Bern in the mountain, next to the mountains.
อากาศกำลังดีเลยค่ะ ช่วงนี้ร้านอาหารที่ไหนก็ปิดนะคะ มีแต่ take away นี่ไงค่ะ จะเป็นร้านเล็กๆ เขาจะมี วอฟเฟอร์ Glühwein มีไส้กรอก ร้านอาหารที่ว่าให้นั่งนั้นก็เขาก็ไม่เปิด ช่วงนี้ล็อกดาวน์
There's no restaurant, huh? Have to get outside.
อ่ะ เดี๋ยว <laughs> อันนี้ซุปนะ เขาเรียกว่าซุปไส้กรอก ไปไหน
เร็วๆ so cold.
เดี๋ยวอันนี้คือ Glühwein Glühwein ต้ม อันนี้เป็นไวน์ต้ม ต้มกับสมุนไพร แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึง กินในช่วงหน้าหนาว ค่ะ เนี่ยค่ะ
Okay.
Hello, Pun Pun. Because all restaurants are closed, we have to sit and กิน outside. Today we eat soup with sausage and ขนมปัง and for drink sparkling water with a hot red wine. โชคดี
Kandersteg เป็นเมืองเล็กๆนะคะ เมืองไม่ใหญ่เท่าไหร่ ส่วนมากคนที่นี่เขาจะมาเล่นสกีกัน อันนี้เมื่อก่อนเป็นโรงแรมกับร้านอาหาร4ดาวนะคะ ตอนนี้ก็เขาทำเป็นบ้านพักคนชราไปแล้วค่ะ ตอนนี้หิมะเริ่มจะลงอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ท้องฟ้ามืดครึ้ม นี่ก็เป็นโรงแรม5ดาวนะคะ ตอนนี้ปิดอยู่
Here you see a typical winter sport. It calls Langlauf. They have two sticks and two skis and then they run. It's very good for the personal fitness. You don't need a fitness trainer like this. <laughs>